เห็นตะแกรงแบบนี้ทุกคนอย่าไปทิ้งนะครับ ตะแกรงพัดลม พัดลมเก่าซ่อมไม่ได้อะไรเงี้ย จะขายตัวพัดลมก็ขายไป แต่ว่าตะแกรงเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ มันทำประโยชน์ได้เยอะนะครับผม มาผมจะใช้เชือกฟางในการเป็นอุปกรณ์ครับผม นะครับ ตัดไม้เท่ากันนะครับ สี่เส้นนะครับ วัดเสร็จแล้วก็ตัด พอได้สี่เส้นแล้วก็มามัดนะครับผม เอาให้อยู่ เอาให้แน่นนะ หลังจากมัดได้แล้วนะครับผม สี่มุมนะครับผม ก็เอามารวมเชือกกันครับ รวบเชือกเข้าหากันนะครับ เป็นความแบบนี้นะ เมื่อรวบเชือกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับ มาขั้นตอนถัดไปครับ ขั้นตอนถัดไปผมจะใช้ขวดครับผม อันนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ผมอยากทำครับผม คือเอาขวดเจาะรูนะครับ ตัดให้เหลือแค่ฝาตรงนี้ แล้วก็เอามามัดกับตรงนี้ครับ มัดให้แน่นครับผม มาเป็นลักษณะนี้นะครับผม ไปดูว่าทำอะไรได้ครับ ก็จะได้พวงตากผ้าแบบนี้นะครับผม เอาไว้ตากเสื้อผ้าลูกหรือว่าเสื้อผ้าตัวเองนะครับผม ก็ลองเอาไปทำกันดู เชือกสั้นหรือยาวเอาไว้สำหรับไปตากพื้นที่แบบราวตากผ้ามันสูง แล้วก็สามารถปรับได้นะครับผม เนี่ยที่ผมทำมาเผื่อนะครับ อ่ะ ไปลองทำกันดูแบบง่ายๆ easy easy ครับผม